ดีดีดีมนี่มาพบกับว้าวมันนี่พ้อมขั้นมาวอลกับว้าด้วยเรียนสเปคของคุกโอเคผู้พางเราตามมาคุณน้อยจอยซูมรับพอดีพอดีฮะ่อนห่ออะหาอจะเป็นมาผู้หญิงนี่วะอาจจะเป็นผู้หญิงแต่ว่าตรงไหน โอเมไม่พูว่าเออสูงวอสิก้บันไดมนีะกระชขาวโบกขาาวแต่ตัว้อยู่คือว่าสูงวาสูงตาบกบันไดแบบไม่ละสูแม่เลลนะกันแต้งตัวก็เออมักู้หยิงแบบแต่งตัวธรรมชาติธรรมชาติว้าวเองบแบบเบ่งในสายตาพอเข้ากัน โซนฮอลเนาะเรื่องการแตงตัวนี่ก็คือว่าเรื่องหนึ่งโฟกัสไปหนเ่องการแตงตัวเนาะก็คือว่าเปยังไงชื่อว่าคันมีแฟนเนาะเล้เบยไงแต่งตัวแบบเซ็กซี่บอบสไตล์บานๆดีกรนแบบนี้โซขสั้นเฮ้การอยู่ต่วัดจต้องไม่ลาสินะใส่เสื้อวิกินีอะจเลยแอาเมย คือห้าวนาแล้วก็ทานแตงตือก็เดิธรรมดาเนี่ยบบอกแตงตือเสกสีไรแบบธรรมดาเนี่ยนะแบบบ้านบ้านเฮ้ยใส่ใส่เสื้อแบบว้าวสิหรับส่วนนิดใส่เนี่ยใส่ก็เป็นคนที่ร้อง่ายเข้าใจกันง่ายโอเคต้องเอดกันเจยากเรื่องนิดใส่เนี่ยไอ้ใส่ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่ว่าเราจะเขากันได้ไปใส่ไห ชอากับมาคนนี่ใช่แบบไปกันสบายอะไรอย่เ uh ง like like okay, right? ี้ยแบบโมเดลแบบเออรังเกียรงสีนะแต่ว่าโมดแงโรู้ละเออแบบไดเนตใช้แบบออีดู้ดงประมาณนี้นะชยนสัยก็แบบแบบแบธรรมดานีแหละแบจะเอาใจกทองไล่กับไมดลแบบเอาใจแฟนอล ส่วนซู่แบบหมักแบบผู้หญิงธรรมดาพอสูงขมันวันี้พู้เชี่ยงเพียงหูอะไจ้ะเข่าว่ะเขาสวนซูงเนาะสนซู่ก็เป็นอันหนึ่งที่สำคัญเนาะพอพออดง่ายกับ่ส่วนซู่กับเข่ากบเป็นคนที่มักเนาส่วนซู่กับซ้าๆเาแก้กงเข่าเนี่แหละโอเคทำรายเากแบหมูมาปนไาะวามันมันดีอันนี่ะ ชาเมือง่อนหนีดูลงซุงกับงกันได้กัซ้ำซ้นีแ่ซ้ำตัวนแนเวลาขอกาพอดีเลยว่ะเดียวๆ่ยน่ันทำฮาลุนวะอะไรมาขึ้นอายอ่้นหอวุนรอหอแล้วอ มาแบบรุ่นอันยูไลก่อนหรือว่าจะเป็นอายุซ้ำๆเดียวกันหรือว่าประมาณนั้นคุณยังจะมาอันยูไลกว่าเพราะว่าเขาน่าจะ zoom คลาสไลก็ห่อได้กันเขาน่าจะหายหมเหี้ยนให้เขาได้สินะ zoom คลารไลกว่าโอ้ยนะครนะเรียนหนังเรื่องอัยูกันเป็นที่เรื่องเรื่องนอกบ่เรื่องซ้ำกันก็จะเออเข้าเบิรงเขาได้เขก็เบิรงเขาได้ว่าแบบเรื่อง ยังแบบอ่ะเขาทั้งนี้นะเขาแบบเขาเบอร์อะน,นะ้พ่อทนันม่ยากเป็นได้ได้ไม่ยากเป็น้ค <c oughs> ่วคันบอลเชิงรังประเภทกีฬาถือสามารถมากสาวบันตี้สาวตีดอกตีแกน <c oughs> ่นี่อว่าหุ่นเขาสูงดีอะไรส่วนสวน้องเขาไหล เทยาหแผ่นที่เออแผนเราซ้ายไหนไอ้แ่นที่ว่างกีฬาเผนเอติบานบัวบัอยาเอามาเกี่ยวที่บ้านอกเดเวลามีเวลาที่พอดีนํากันงองคนสีนะไปซ้อนหาสิ่นนะเลเป็นกูหูน้ำกันงวายไงซะเล่นกีฬาดูแล้วมันบ่มีลูกเลยมัลูกเลยบัวแล้วยังไม่ลูกเนี่ยเสียน้าหนะเรื่องเรื่องมักกีฬาเนซาซานี่กะ กินข้าวเองกะบ้านเตยเนาะพอได้ z ม o m ีเอาเวลาข้าเตยบ้านเนี้ยนะดไกลๆพ่อจ้าไม่เสียพ่อจ้าเนาะถ้ามีแฟนแล้วเวลาวางไพ่ยังบ่โอเคหลายคนก็ถามว่าเข้ามาในเรื่องนี้ครับเวลาอยู่เพื่อนเนี่ยพากันเบิ่งนั่งฟังเพลงบวเกิดเวลาบางออกเนาะก็พากันไปเที่ยวชมวิวธรรมชาติแบบ บ้านบาดบ้านเฮาโอเคเฮาคันเวลาว่าเฮาแบบเออมาเล่นเกมร่วมกันมุกันอยู่เพ um ื่อนเนาะแต่ว่าอยู่ตันเองตาเฮางกันเออมาแบบพาไปดิ้นเหนือยโอ้สินะให้มันสร้างบรรยากาศที่ดีให้มีความมุสิกสิเนเป็นต้นมักด่วยมักสุดบร่ษัทไปหานกาแฟบอสบ่เคยเลยตอนนี้มักประมาณเนี้ยหันอาช่รยหันหน้าแบบธรรมดาเนี่ยเป็นต้นหรือว่าไปหาทายผู้ ยอยู่คาเรียงตาที่เหมาะสมดีก่อนเื้อเส,สื้อหนาวากะมากแบบเวลาในเวลาว่างเนาวก,ากบบะบาเวลาไปชมวิวไปท่องเที่ยน,นี่ยวไปดีปรัิขนานาะเพื่อเป็นความทรงจำใน่าตอนเท่านีนละตอนเท่านี้ตอนเท่านี้ตอน,วน,อน้ว่มีแฟนเรามีโอกาสาแฟนไปเที่ยวเวลาแฟนมองเลยคิดเลยเวลาให้เหูาเลยนะโอ้ ไว่าคันเป็นะรกือเาป็นการโซกายถ้าเราเเขาเป็นคนเดียวคันนี้แแหละค่ะแฟนคนเดียวใช่ไถ้เราเขอเขาคือใจตลอดเลยนะแล้วมีความที่ทำคนอื่นได้ลรานะไม่มีความเสียใจว่าโอ้ใชยใจสุดเลยแหละแปดสิบเร์เซ็น